สามสิบขีด
คือสิแสบเนาะ
มุกมาหยัง
ก็สิมาเบิ่งตัวกินข้าวกันเป็นตาแสบเป็นตาหวานดีเนาะ
ค่ะเก็บโทรศัพท์น้องไผ่
จะเล่นปกติบ่ได้คุยนำไผเด้อล่ะ
ไหนก็มึงด้วย
โอ้ยบ่มีอีหยังสิเบิ่งอีหยังเดียวนี่
มีหยังปิดบังอ้ายอยู่บ่
บ่มีหยังมาเล่นโทรศัพท์ซื่อๆบ่ได้คุยนำผู้ใด
เขามีหยังปิดบังอ้ายมึงได้บ่
แต่มันเป็นของส่วนตัว
ฮะ
โอ้ยอย่ามายุ่งเลยบ่อยู่ไปก็ลำบาก
ไอ้ฝากไอ้สั่นกระเคลียร์กันก่อนซะให้เบิ่งหน้ามุกน้ำแน่หน่อยนึง เดี๋ยวดาวกลับบ้านก่อนเคลียร์กันแล้วเด้อแล้วก็หยิบโทรศัพท์ก็ลุกขึ้นไปเลยยังเสียนะจะต้องไปหัวไหม
ต้องไม่ยิ้ม
อย่างนี้มันก็หลายทีมันจะไม่จบอ่ะนะห้ามยิ้ม
สูบซ่ามาบ่บัดนี้สูบซ่ามาติ
ห้ามยิ้มโดยเด็ดขาดให้มีสมาธิ
อีวัดเสาเบิ้งเอาวัดเสาเบิ้งเอา
เดี๋ยวจะ
เอาร้องมึงกันดูร้องมึงกัน
ซ้อมมันซ้อมมันซ้อมมัน
ซ้อมกัน
เออซ้อมซ้อม
ข้อยก็ลงอะได้เขาบอกหยังไปแนวหั่น
ให้ให้เล้านี่ซ้อมผู้เดียวอ่ะลองลองดูซ้อมซ้อมจากรอบนึงให้ให้มุกเลย
หลายเที่ยงเที่ยง
เอา
ซ้อมครับ
สาม
มันบ่เป็นอย่างที่หมู่คิด
คันซั้นอ้ายก็คุยกันซะ เดี๋ยวดาวสิกลับบ้าน
ยังอมยิ้มอยู่ยังอมยิ้มอยู่ยังอมยิ้มอยู่ให้เฮ็ดหน้าเศร้า
อืม
หน้าเศร้าๆเฮ็ดเป็น
เศร้า
เอามาให้วิวให้วิวลมเข้าหนึ่ง
อ่าอ่าเศร้าห้ามอมยิ้ม
เออสองเสร็จละ
สามสองหนึ่ง action
คันซั้นอ้ายก็คุยกันซะ เดี๋ยวดาวสิกลับบ้าน
อืม
เออยังสิได้อยู่ยังสิยังสิได้อยู่
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะเออ
เศร้าคือตอนไปซื้องาน
ค่อยๆลูกบ่ต้องไปลุกไฟมันน่ะมันลุกพูดภาพ
เออบ่บ่ต้องแบบปุ๊บปั๊บ
ค่อยไป
อืมเอาแบบเขา
มึงมานั่นกูบ่ได้เศร้ากูเมื่อยมึงมาหาไปหากูนั่นไปตั้งโมง
เออคิดเออคิดหน้าเฮ็ดหน้าเมื่อย
ไอ้ซีซันไปเรียนจังหลอกกันก่อนไปเรียนมันเมื่อยกันมันจังจิมาเสา
เอาเอาเอาลูกด้วยอารมณ์เอา
เศร้า
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าสักแน่เบิ่งหน้ามกแน่ก้มหน้าแน่น้อยนึงแล้วก็จังสั่นก็เคลียร์กันซะ
ความรู้สึกอกหักน่ะบอกยังไง
เฮ้ยโอกาสจะได้อะไร
ๆจำบ่ได้ เจ้าบ่ไง
อ่ะอ่ะอ่ะลองลอง
เอาเดียวร่วมกันเดียวร่วมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลงห้ามปากเลยครับนี่
มันโมเป็นอย่างที่คิดเนี่ยก็บอกกินจังหวะน้อยหนึงเนี่ยก็บอกสวนกันมาเลย ให้เจ้าเว้ามันบ่เป็นอย่างที่คิดขึ้นมา
เขาพร้อมแล้วบ่น้องเขานะ
เออนั่นก็ซ่อมซ่อมแล้วเบาเจ้า
เออบอกที่หลักก็ชอบอีกแล้วนึง
รีเฟกรีเฟก
ข้างเลยอะ
<laughs> ที่เขาทางก่อน
ห้ามหัว
เขาทางนี้ไหมเขากว้างนะเฟก
ช่วงนี้ห้ามหัวใส่แม่ป้าบิวอารมณ์ห้ามเว้าให้เราหัวเราบ้าจี้
บ่ได้บันค้าไม่ได้บาด
เอาพร้อมเอาจริงเอาจริง
มันบ่แม่นอย่างที่คิด
ถ้าสันอายคุยกันซะเดี๋ยวเราสิกลับบ้าน
ได้อยู่บ่ได้ได้ได้บ่
ซ้อมซ้อมซ้อม
เออ เอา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 ขึ้นมาหันนี่ได้อเอาขึ้นมาหันนี่
เราไม่ไหน อย่าอมยิ้มอย่าอมยิ้ม
แค่นี้ได้อยู่
ห้ามยิ้มห้ามยิ้มเลยมุก
ห้ามอมยิ้ม
เออได้แล้วเริ่มได้แล้ว
ลูกเร็วค่อยๆ
บ่เป็นหยัง เอาโจกกินวางไว้แล้วก็ขอแบบคุยกับอายแล้วว่าแบบขอกลับไปเข้าได้บ่ไปเป็นแบบเข้าได้บ่นะ ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ได้แล้ว
น้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้
ไอายใจไอายมัน
ว่าจังได ไอ้สักเรียนว่าจังได
ใจไอายมันยังก็
แต่อ้ายมันตายด้านคือจั่งหำอ้ายจั่งนั้น
ใจ
โอ้ย อันนี้ก็ได้
ใจใจอายมัน
ซ้อมดูลองซ้อมเอาลองซ้อมดูลองซ้อมเลย
ใจอายมันตายไปฟังก็หมกติดถิ่มอายว่าว่าเออเอาไปไปเอาตอนนั้นละ
ไอ้กลับไปเพิ่น
อ้ายกลับไปบ่ได้ดอก
เพราะว่า
อืม
ย่านเล่นบ่ได้นะ
โอ้ไอ้บ่คือเก่าแล้ว
แต่ว่ามุกอันนี้ให้ตู้ตู้บักจกอยู่เก่านะถากถากอยู่เก่าแต่มุกก็ไป ไปหยุดเขานะไปจับ
ได้ให้เว้าคำใดผู้ใดกัน
แล้วก็เอาวาง
มีผู้สาวกลับมาหามีบ่
อ้ายกลับไปบ่ได้แล้ว
เขาเว้าจังได
อ้ายกลับไปบ่ได้แล้ว
นะเสียจังผู้สาว
ไอ้คุย
เพราะ
อายน่ะ
ไอ้คุยกับมุกก่อนนะอืมน้องมุกเนาะ
ไอ้คุยกับหมู่ก่อนแหน่ให้หมู่เฮ็ดจั่งใดก็ได้
เออ
สิให้อ้ายคุยหยังในเมื่อตัวถิ้มอ้ายไปแล้ว
มันบ่มีทางใดที่เราจะกลับมาเป็นคือเก่าได้บ่
ไอ้แจ๋ว
บ่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบไว้เด้อเป็นระยะจังหน่อยบ่
สัก
บ่
สักนิดครับ
ให้แบบว่าให้คิดน้ำแน่น้อย
ให้คิดเท่ากันจังเว่าสินะเพราะมัน
คิดจังไว้ มันไม่จริงนะ
อืมประมาณนี้เรียนไปเลย
เอาไหมขอลองขอลองสักเทคไหมขอจริงสักเทคไหม
ซ่อมซ่อม
อะซ้อมซ้อม
ไปดูไปเข้าเฟรมด้วยเร็วไปตัวไปที่ญี่ปุ่นเลย
ไป มีโฮมอยู่บ่เอาเสียงบ่นี่
เอาครับเอาครับ เอาเสียงด้วยนะครับ
ถอย
เล็กไหนล่ะ
ถอยไหมเราต้องถอย
แจ็กกี้ไปไหนอะ
ถอยไปถอยไปอะ
action
กลับมาคืนดีคือเก่าบ่ได้ดอกมุก มุกถิ่มอ้ายไปอะ มุกจะกลับมาหยังอ้ายบ่มาเบิ่งแบบนี้
มาเห็นในใจ บ้า ถ้ามือแดงบ่มีเขาสายไว้ คงบ่มีอายจนถึงวันนี้ที่
ซื้อใส่ก็กินเดี๋ยวเป็นยังนี่
บ่แม่นเขากล้องเหรอแม่
ดูพูดอยู่ร้านคาราโอเกะเก่ามั้ง
ลุงลุงเพิ่นแน่ลุง
จักอยู่บ่ พูดบ้านผมไหมมีร้านอยู่ร้านเดียวอะ
เอาน้ำปลาบ่ฟังอะนะ
ห้องแดง โอ้ห้องเย็น
เอาน้ำปลาอยู่บ่คะเอาแม่นี่เอาให้
มาเบรกพักกวางครับมากินตำหุ่งน้ำกันเด้อพี่น้องปอกไปสุภูสุก้นตำปลาครับตำปลาน้ำกินเบ็ดน้องแรงวันเนี่ยเนาะ
ท้องแสบท้อง มาเด้อค่ะ
แซ่บอยู่บ่
ไม่ใจเปล่าเจ้า
วันได้ซิมอยู่คำแรกเนี่ยถ้วยซ้ำนี่
โอ้มาขี้หายเถอะเมียเอา
ฉันเป็นนางเอกนะ เธอจะว่าฉันขี้เหร่ได้ยังไง
เออ
เอ้า
เด็กกูเหรอวะสงสัยแล้ววะ
แซ่บอยู่บ่โคละสี่สิบบาท
ทำไมเธอไม่ขอผักเข้ามา
เราจะปิดร้าน เราจะไปหาลูกเราอยู่วารินนะก็เลยขอซื้อเราตามมันแน่มาสั่น
กลับกันดีกดรับไป
เฮ็ดแล้วมาเตือน
เอาได้ผักมันเผ็ดโพด
เฮ็ดแควเฮ็ด
กดรับกดรับนางเนี้ย
เผ็ดบ่ ครับครับว่าบ่เผ็ดเด้เนี่ย
เผ็ดเกิน
กดรับนางเนี้ยนางเขามาสืบเข้า
เผ็ดไหม
อะผักกองครับอะน้ำมุกกิน
ทักความ
เดี๋ยวคนหัวครับแดดครับแดดบายบายอืม
รับแอนได้จ้าไว้สั่น แต่เล่นตัวแก้วใส่
กินแล้วจะทายต่อ
ผสมยังวะ
เดี๋ยวกินซ้ำนี้นะครับ
อือฮึ
งบบ่มี
เขาอยากเขาตายแดด
ให้ทนบ่อยู่
โอ้บ่ตายได้สิหยัง
ขอบคุณครับพี่โสนะครับ คิดคิดถึงนะครับ ขอบคุณหลาย
ขอบคุณครับให้ให้พี่ชมเขาโอนก่อนมาโอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เราตายแล้ว
ตัวตายแล้ว
หอนละหอนหลาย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 ครับ
ครับ
นาฬิกาค่ะพี่น้อง
ขอบคุณเลยครับ
เอาเถอะ
สามสิบปี
ซ้อมครับซ้อมซ้อม
เอาสายพานถึงตรงนี้